สวัสดีครับผมผู้กองก้าจากกองปราบปรามครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการตรวจสอบรูปภาพว่ารูปภาพนั้นถูกโหลดมาจากในอินเทอร์เน็ตหรือไม่นะครับเพราะว่าล่าสุดมีลูกเพจกองปราบท่านหนึ่งนะครับได้เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับการถูกหลอกโดยสแกมเมอร์หรือว่าที่เรียกว่า romance scam นะครับก็เป็นมิจฉาชีพที่ปลอมตัวมาทำทีเป็นทหารต่างชาติแล้วก็เข้ามาหลอกให้รักหลอกมาจีบจากนั้นก็หลอกว่าส่งของมีค่ามาให้ลูกเพจท่านนี้ก็เกิดความสงสัยว่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมในวันนี้นะครับเราก็มีเทคนิคง่ายๆที่จะสามารถจับโกหกมิจฉาชีพเหล่านี้ได้นะครับโดยการตรวจสอบว่ารูปภาพเหล่านี้ถูก โหลดมาจากในอินเทอร์เน็ตหรือไม่นี่มาดูกันนะครับนี่คือรูป โปรไฟล์ของสแกมเมอร์นะครับที่ทางมิจฉาชีพเนี่ยได้ส่งมาให้ผู้เสียหายดูนะครับก็จะเป็นรูปโปรไฟล์นะครับนี่ก็จะเป็นรูปที่เขาใช้ในการหลอกลวง นี่ก็จะเป็นรูปเงินสดนะครับที่หลอกว่าเนี่ยจะแพ็กเกจใส่กล่องส่งมาให้เพื่อต้องการที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาแต่งงานกันนะฮะก็หลอกกับทางผู้เสียหายว่าจะส่งเงินเหล่านี้มาให้นะครับ เนี่ยครับเป็นรูปการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ นะครับ จากนี้เรามาดูกันว่าวิธีการตรวจสอบรูปภาพที่มาของรูปภาพเหล่านี้เราจะตรวจสอบยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับก็ขอให้ เข้าไปที่เว็บ Google นะครับ แล้วจากนั้นเราก็พิมพ์คำว่าค้นรูปนะครับ ค้นรูปหรือค้นภาพก็ได้ครับเข้าไป จากนั้น Google ก็จะมีลิงก์นะครับขึ้นคำว่าค้นรูปครับ เนี่ยครับเมื่อเข้ามาก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ครับหน้าตาแบบนี้สังเกตได้นะครับจะมีรูปของกล้องถ่ายภาพอยู่ตรงนี้นะครับเรากดปั๊บเข้าไปเนี่ยครับเราเลือกไปที่จากนั้นเราเลือกมาที่อัปโหลดภาพนะครับ แล้วก็กดเลือกไฟล์นะครับหรือว่าภาษาอังกฤษ choose file กดเลือกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกรูปภาพที่เราโหลดมา ก็คือเป็นรูปที่ทางมิจฉาชีพเนี่ยส่งมาให้แล้วเราก็โหลดเก็บไว้ในคอมแล้วนะครับอย่างผมจะเลือกตรวจสอบภาพโปรไฟล์ที่เขาใช้แอบอ้างเป็นทหารต่างชาตินะครับก็คือ รูปนี้นะฮะ เนี่ยครับเมื่อกดค้นหาเข้าไปนะครับจะเห็นว่าจะมีรูปที่เกี่ยวข้องขึ้นมาจำนวนมาก และดูนะครับว่ารูปนี้เนี่ยแพร่หลายในอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างมาก ตรงนี้เนี่ยถ้าขึ้นมาในลักษณะนี้ว่ามีรูปถูกนำไปใช้แล้วใช้อีก กรณีเนี่ยเราก็เริ่มมั่นใจได้แล้วว่า มันน่าจะเป็นสแกมเมอร์หรือเป็นรูปที่โหลดมาจากในอินเทอร์เน็ตไม่ใช่รูปเขาอย่างแน่นอนเพราะรูปนี้เนี่ยมีขึ้นมาถึง10หน้าเลยนะครับสำหรับ Google คือมีการนำไปใช้เยอะมาก อันนี้ก็เป็นวิธีการตรวจสอบระดับที่เป็นวิธีการตรวจสอบที่ เราสามารถ ใช้เพื่อตรวจสอบว่ารูปเนี้ยเป็นรูปจริงๆหรือเป็นรูปที่โหลดมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับก็เป็นการสร้างความมั่นใจสร้างความปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งนะครับว่า ถ้าหากเจอรูปเหล่านี้อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ มีความเป็นไปได้สูงว่าเราอาจจะกำลังโดนหลอกนะครับ นอกจากกรณีของ Romance Scam แล้วนะครับเทคนิคนี้สามารถนำไปใช้ ในกรณีที่ ท่านเนี่ยซื้อของออนไลน์ สามารถตรวจสอบได้ว่ารูปสินค้าที่นำมาเสนอนั้นเนี่ยถูกโหลดมาจากในอินเทอร์เน็ต หรือเป็นสินค้าจริงๆนะครับกรณีนี้ก็จะช่วยท่านในเรื่องของป้องกันการถูกหลอกจากการซื้อสินค้าออนไลน์นอกจากนี้เนี่ยยังใช้ในเรื่องของการ เวลาที่มีคนมาขอเรี่ยไรขอให้ช่วยเหลือ กรณีมีคนป่วยคนประสบอุบัติเหตุในลักษณะนี้นะครับท่านสามารถนำรูปภาพของคนป่วยคนประสบอุบัติเหตุนั้นเนี่ยมา search หาในอินเทอร์เน็ตว่ารูปภาพเนี่ยเป็นรูปภาพจริงหรือเป็นรูปภาพที่ถูกโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตถ้าพบว่ารูปภาพเหล่านี้เนี่ยแพร่หลายในอินเทอร์เน็ต ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่าท่านอาจจะกำลังโดนหลอกนะครับเทคนิคนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่จะช่วยท่าน ป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับจากกองปราบปรามด้วยความปรารถนาดีจาก ตำรวจกองปราบปรามครับ มืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ